ตัวนี้ถ้าใครอยาก buy คือ buy ได้เลยนะครับน่า buy มากๆนะครับเพราะราคานะครับสังเกตว่าราคามาจากสองร้อยนะครึ่งนึงเลยนะครึ่งนึงนะครับมันน่า buy นะเป็นผมผม buy เลยนะครับตรงนี้ แต่ผมเอาพอร์ตไปเขาเรียกว่าไป อี ที เอฟ <laughs> ไปเท อี ที เอฟ เยอะเยอะเกินไปนะครับคราวนี้ก็จะต้องมาแกะดูหุ้นแต่ละตัวว่าเอ้ยมันน่าซื้อไหมอะไรประมาณนี้ผมหุ้นผมนะผมมีอยู่ประมาณเดี๋ยวตอนนี้สะสมอยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบตัวนะครับห้าสิบตัวก็มาทำแบบนี้แหละ แล้วหาจุดเข้าเอาในหนึ่งในห้าสิบนะครับในแต่ละวันผมก็จะมาไล่ดูว่าตัวเอง <coughs> รีเขาเรียกว่ารี retest นะ backtest ขออภัย backtest แล้วมันโอเคไหมมันถึงจุดที่เราต้องการหรือยังนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับก่อนที่จะไปดู time frame เล็กนะ โอเคโซนนี้นะโซน โซนที่อ่า BOS นะครับสวิงเนี้ยส่งไป BOS นะครับสังเกตไหมส่งไป BOS ซึ่งเนี่ย swing swing low นะส่งไป BOS นะครับแล้ว ผมก็เลยให้ความสำคัญ BOS minor ก็คือเวลาที่เขาลงมาเนี่ยมันมีการถอดไส้ขึ้นมันการตึงราคาแปดสิบบาทนะอ่าไม่ใช่ขออภัยแปดสิบเหรียญนะครับตึงราคาไว้มันก็เลยขึ้นไปอย่างรุนแรงอันนี้คือพฤติกรรมนะพฤติกรรมของกราฟนั่นเองนะครับที่ไม่ยอมให้ผ่านหรือสร้างกำแพงนั่นเองเรามาดูในโซนอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบที่เขาทำ ดี ที Double Top นั่นเองนะครับก็คือไม่อยากให้วิ่งขึ้นไปนั่นแหละนะครับก็คือทำให้ที่เสมอกันนั่นเองนะครับมา retest ที่ base ตัวนี้ผมจะเรียกว่าเป็น base แล้วกัน นะเพราะมันมีค่อนข้างมันมันมีการ sideway นะกลุ่มนี้นะอ่าดูวัดนะครับโอเคพอมาเป็น demand เสร็จเนี่ยเวลาที่ลงมามันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเราก็เลยตึงราคาไว้ตรงนี้เลยนะครับเป็น demand นั่นเองนะครับ สังเกตว่ากราฟทำ ดี บี นะครับ ดี บี แล้วก็มีการ CHoCH ขึ้นไปนะครับพอ CHoCH เสร็จมีการ BOS เรามาดูสวิงนี้นะที่ส่งไป BOS ขอให้ swing swing นี้เป็น ดี บี นะครับ ดี บี ไปต่อไอ้ ดี บี ไปต่อเนี่ยมันไป BOS high นี้ได้นะครับมันไป BOS high นี้ได้มันก็เลยพุ่งขึ้นไปนะครับเกิดการ BOS major นะครับการ BOS major นั่นเองแล้วถามว่า demand จริงๆมันอยู่ตรงไหนเราก็ต้องเผื่อนะครับเพราะว่า demand หลักนะครับ demand หลักคือ demand ที่อ่ามันเป็น base ที่ต่อรองราคาที่มีการ sideway น้อยที่สุดนะครับคือมีการตัดสินใจ buy เร็วที่สุดก็คือไอ้เนี่ยไอ้ตัวที่ถอดไส้เนี่ยไอ้ตัวสำคัญเลยนะครับเป็น demand สำคัญเลยนะครับไอ้คือ demand ที่มันไปต่อเฉยๆนะครับดังนั้นมันก็มา retest ที่ตรงนี้แหละนะครับโอเคพอสวิงนี้มันเกิดการ BOS นะครับอ่าสวิงนี้ BOS นะ BOS นะอันนี้ BOS นะครับถามว่าไปต่อไหม อ่าแล้วเรามาดูนี่ ถามว่าเราซื้อตัวนี้ผิดไหมไม่ผิดนะครับเพราะสวิงนี้มาส่งไป BOS ได้สังเกตว่ามี high หนึ่ง lower high นะครับแล้วสวิงนี้ส่งไป BOS นะครับเวลาที่กราฟมันลงมาแน่นอนแหละมันต้องมาติด demand demand ตรงนี้ส่วนจะทำ high ที่สูงกว่าไม่นั้นเราต้องมาลุ้นเอานะครับถ้ามันสูงกว่าไม่ได้ก็คือ ก็คืออาจจะปิดนั่นเองนะครับปิดทำกำไรในระยะสั้นนะครับสังเกตว่ากราฟมันทำ high ที่ต่ำลงนะครับแล้วมีการ CHoCH swing นี้เกิด CHoCH นะครับการที่มันเกิด CHoCH เนี่ยมันยากนะอันนี้ CHoCH sell นะครับที่เราจะ buy ต่อนะครับแล้วเกิดการ BOS อีก BOS จากอ่า Swing lower high เนี่ย มัน drop fade ปกติมันเป็น equal low นะ equal low คือมันมันไม่อยากให้ผ่าน แล้ว swing high เนี่ย lower high เนี่ยมัน drop fade ลงมา มัน drop fade ลงมาแบบไหนดูนะ อ่าราคา buy ราคา buy ราคา buy swing high lower high มัน drop fade ลงมา ซึ่งมันต้องใช้ แรงขายค่อนข้างเยอะในการที่จะเอาชนะแรงซื้อนะครับในการที่จะเอาชนะแรงซื้อ อันนี้เขาก็เลยมา retest มา retest ที่ demand นะครับ อ่า demand เห็นไหมมา retest อ่าแล้วเขามา retest นะ เรา buy ได้ไหม buy ได้นะครับ แล้วก็ไปลุ้นว่าเขาจะทำ high นะนะครับ สิ่งที่มันจะโอเคมากที่สุดก็คือ เข้าไปดูใน time frame เล็ก เราจะเห็นชัด จะเอาไปเห็นนะว่าทำไมมันไม่ขึ้นนะครับ เราเห็น อันนี้ไหม equal high high หนึ่งและ high สอง ตรงนี้มันทำไมเอาชนะได้ แต่ อันทำไมลงต่อ ทำไมลงต่อ เพราะว่าสวิงนะครับสวิงอันนี้คือสวิงหลัก แบบนี้ นะครับ คือสวิงเนี้ยมัน BOS เรียบร้อยแล้วนะครับสวิงเนี้ยมันเกิดการ BOS ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้มันนับไม่ได้ว่าเป็น equal high ดังนั้นเวลาที่ขึ้นไปไม่มีความหมายเพราะ high นี้บังคับอยู่นะครับ บังคับอยู่นั่นเองนะครับ มันก็เลยเกิด lower high ต่ำลงต่ำลง คราวนี้เรามาดูว่าจุดนี้ทำไมมันขึ้นนะ เราสังเกตว่า high นี้นะครับกับ high นี้เป็น equal high ตรงนี้ทำ low ที่ต่ำกว่า low นี้ นะครับทำ low ที่ต่ำกว่า low นี้ แล้ว low นี้เสมอกันนะครับ หรือที่เรียกว่า ดี บี นั่นเองนะมา retest นะครับมา retest มันก็เลยพุ่งขึ้นนะเป็นตัว W นะครับเพราะเขาไม่ได้ทำ low ที่ต่ำกว่าใน low นี้ อันนี้ low ต่ำกว่า low นี้แสดงว่าแรงขายมันเยอะกว่า แต่อันนี้ แรงขายกับแรงซื้อเท่ากันนะครับแรงขายกับแรงซื้อเท่ากัน แต่แรงซื้อได้เปรียบมากกว่า เพราะว่ามันอยู่ต่ำนะครับ มันอยู่ต่ำนั่นเองนะครับ แรงซื้อมันเลยได้เปรียบ หรือเรียกว่ามาชนกับ demand นั่นเอง demand ผมชี้ให้ดู ถามว่าสิ่งที่เขาถอดไส้ขึ้นไปเนี่ยใน time frame week เนี่ยมันแข็งแรงไหมแข็งแรงนะครับ มันแข็งแรงมากๆ ไกลกันนะโอเคคราวนี้มันก็เลยเกิด เกิด CHoCH CHoCH หลัก high นี้นะเดี๋ยว เสียงเริ่มจะไปแล้ว ทำไมผมถึงเรียกว่า CHoCH high นี้นะครับ อันนี้คือตึงราคา sell นะ คือขึ้นมาคุณต้อง sell แล้วล่ะครับ ตรงนี้นะห้ามเหนือ high นี้เพราะอะไรเพราะ high นี้มันส่งกราฟไป BOS เพื่อทำ low ที่ต่ำลง แต่เขาเปลี่ยน
ไม่มีตะแกรงใส่
character พอเปลี่ยนเสร็จนะครับ มันก็เลยเกิดการ BOS ขึ้นมา ตัวนี้คือการ BOS มา BOS นั่นเองนะครับ ตรงนี้ เป็น imbalance เวลาเขาเปิดราคาขึ้นมานะครับ มันพุ่งขึ้นเลย แรงซื้อมันมีเยอะนะครับ แรงซื้อมันมีเยอะนั่นเองนะครับ มันต้องย่อนะครับ เพราะอะไร มันมีแต่ซื้อมันไม่มีขายนะครับ มันไม่ได้จับคู่กันนั่นเองนะครับ ดังนั้นผมก็เลยมารอที่หนึ่งร้อยนะครับ มารอที่หนึ่งร้อยเพื่อไปต่อนั่นเอง เดี๋ยวเราดู คืนนี้ว่าจะเป็นยังไง อ่าเห็นไหมลงมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ time frame เอช สี่ เป็น พี เอ sell นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่หน้าเล่นของเราถูกไหมเราก็เลยต้องมารอที่นี่หนึ่งร้อยเดี๋ยวผมจะมารอที่หนึ่งร้อยดูนะครับ โอเคก็จบเท่านี้